ออกมานี่เร่งเกมเลยครับเขตตะวันเตะซ้ายต่อยซ้าย ดูว่าซุปเปอร์มาร์คจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับโอ้เขตตะวันนี่ซ้ายตรงๆนี่แม่นเหมือนกันครับ
นี่แหละครับเปิดฉากไปก่อนครับเขตตะวัน เอ้าลูกนี้ <laughs> โดนกระจับหรือเปล่าก็โอ้ยสะดุ้งโยงครับเขตตะวัน ก็ไม่ตั้งใจครับอ้าวกลับเข้าสู่เกมกันใหม่ครับ ซ้ายกับขวาครับพยายามเล็งเป้าหาบโอ้ยลูกนี้เตะขวามาครับ อ้าวเตะขวามาเขตตะวัน ซุปเปอร์มาร์คดูว่าเริ่มจะเล่นเกมขึ้นมาบ้างครับเกมกำลังออกรสชาติครับพี่อาลี
พยายามจะเบียดนะครับซ้าย โอ้ซุปเปอร์มาร์คนี่แหละครับมีหมัดขวาศอกขวา แล้วก็แข้งขวาถือว่าหนักแรงเลยครับแต่ว่าต้องออกให้ต่อเนื่องกว่านี้ช้าไม่ได้นะครับเขตตะวันยาวกว่าแล้วก็ออกแข้งซ้ายแม่นแล้วก็เนียนด้วยครับ
นี่นะครับตามศาสตร์ตามศิลป์นี่ซ้ายกับขวานี่พลาดไม่ได้ครับพลาดแล้วโดนฟรีคิกนี่ถือว่าเสียหายพอสมควรเหมือนกันอ้าวเตะขวามาครับซุปเปอร์มาร์คเขตตะวันจะเดินเข้าหาแม่โดนลูกถีบคืนมาก่อนครับเกมยังเรียกว่ายังติดติดขัดขัด
ดูนะครับยืนกันใกล้ๆแบบนี้แหละครับซ้ายกับขวาชิงกันออก ค่อยๆขยับนะครับเขตตะวันซุปเปอร์มาร์คมีแข้งขวา ซ้ายตีแล้วครับโอ้ยจะตาวัดก้านคอเลยแต่มันยังไม่เข้าข้อแล้วครับเอาขยับเริ่มจะได้ใจ เขตตะวันชักจะโมโหนะครับมีหมัดซ้ายยาวๆนี่คอยบวก ไม่เร่งเกมนะครับออกมาผ่อนอีกแล้วครับ
นี่นะครับเขตตะวันวันนี้ค่อยๆเดินเกมครับไม่กล้าบุ่มบามโอ้ยเติมศอกซ้ายเข้ามาขวางแล้วหาจังหวะสับครับเขตตะวันโอ้ยลูกนี้จิ้มซ้ายโอ้โดนแล้วกระเด็นกระดอนครับซุปเปอร์มาร์คเอาละครับเขตตะวันเดินหน้าเร่งเข้ามาครับซ้ายเตรียมทำงาน ครับจามศอกซ้ายยังไม่ได้ครับลูกนี้
คู่นี้ดูว่าใครพลาดจังๆนี่ก็หล่นได้เลยนะครับ ซุปเปอร์มาร์คชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งขวาหมัดขวาแต่เขตตะวันนี่แข้งซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายเนี่ยมาตามสูตรอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหมัดด้วยนะครับเสริมเข้ามา ค่อยๆขยับเข้าไป ดูว่าซุปเปอร์ซุปเปอร์มาร์คโอ้ย
โอ้ยไหลหลุดหรือเปล่าครับพี่อาลีโดนเข้าไปด้วยโอ้โหนี่อาการนะครับ เบรกเกมนะครับยุติการชกครับ
ไม่ไหลก็แขนแล้วครับ
โอ้ยไหลผิดรูปเลยครับพี่อาลี ก็เป็นชัยชนะแบบไม่ครบยกอีกครั้งของทางด้านเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีครับ ชนะน็อกไปในยกที่สองครับแหมเกมกำลังออกรสชาติครับ นี่นะครับ โอ้โหแขนเดาะเลยครับ
What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, do da. Do What do da dee da do da da. Murder that, murder that dance floor, dance floor. Murder, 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 murder that, murder that.
Are you saving that dessert for me? Cause if you are, baby, you know you could work for me. The way you do it causing jealousy, but you don't ever gotta worry about the enemy. They try to do it like you, and they get mad cause they don't do it successfully. They try to copy your moves, but they don't ever ever do it that.